สวัสดีค่ะเพื่อนครูทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับการใช้งาน Google Classroom นะคะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำแบบทดสอบแบบเติมคำตอบค่ะ ให้เราเข้าไปที่ Google จากนั้นนะคะมองหาปุ่มเก้าจุดที่มุมบนขวามือ กดแล้วเลื่อนลงมา เลือกไปที่ Classroom จากนั้นระบบจะทำการลิงก์เข้าสู่ห้องเรียนที่เราได้มีการสร้างเอาไว้ เลือกห้องเรียนนะคะที่เราจะทำการสร้างแบบทดสอบในวันนี้ ซึ่งวันนี้เราก็จะยังคงอยู่ที่วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ เมื่อกดเข้ามาก็จะขึ้นหน้าจอสตรีมก็คือหน้าแรก วันนี้เราก็จะลองมาทำเป็นแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบแบบเติมคำตอบกัน วิธีการก็คือให้เข้าไปที่หัวข้องานของชั้นเรียนเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะก็จะมีงานเก่าอยู่ วันนี้เราจะสร้างงานใหม่ก็ไปกดเครื่องหมายบวก แล้วก็เลื่อนมาที่งานแบบทดสอบ จะเห็นได้ว่าเป็นหน้าจอเดิมเลยนะคะ เราก็พิมพ์หัวข้อ วันนี้จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด เรื่องคำควบกล้ำ แล้วเราก็มาทำสร้างที่ Blank Quiz หรือ Google Form ของเรา เหมือนเดิมค่ะ ถ้าเราต้องการที่จะตกแต่งในฟอร์มของเราให้สวยงามก็ให้กดที่ปรับแต่งธีมหรือจานสี แล้วก็เลือกรูปภาพ ระบบจะมีภาพให้เราเลือกหลายรูปแบบ เราสามารถเลือกรูปแบบที่เราชอบได้เลย หรือเราจะสร้างเองก็ได้นะคะ สามารถเลือกสีพื้นหลังได้เอง เมื่อเลือกเสร็จแล้ว คลิกกากบาทค่ะ เสร็จแล้วนะคะให้เราใส่ชื่อหัวข้อคำสั่งที่เราต้องการลงไปค่ะ ให้นักเรียนเติมคำตอบ จากคำที่กำหนดให้ด้านล่าง ข้อละหนึ่งคำตอบ นี่คือคำสั่งนะคะ ส่วนตรงคำอธิบายแบบฟอร์มก็อาจจะเป็นคำที่เราต้องการให้นักเรียนเติมนะคะ เราก็ใส่ตัวเลือกคำลงไปนะคะ วันนี้เราจะลองทำกัน สิบ ข้อนะคะ เราก็เลือกคำตอบลงไป สิบ คำ ซึ่งคำที่เรานำมาให้นักเรียนเติมก็จะเป็นในหัวข้อคำควบกล้ำอยู่นะคะ เอาละค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบคำนะคะ เมื่อเรามีตัวเลือกคำตอบให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาสร้างคำถามกันค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คลิกที่ตรงส่วนที่ให้เราพิมพ์คำถามนะคะ แล้วเราก็ใส่คำถามเข้าไป ข้อหนึ่ง ผู้คนเดิน จุดจุดจุด ในตลาด วันนี้เราต้องการที่จะให้นักเรียนเติมคำตอบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้แบบหลายตัวเลือกแล้วนะคะ เราจะเปลี่ยนมาเป็นแบบคำตอบสั้นๆ คลิกไปที่คำตอบสั้นๆนะคะ เสร็จแล้วให้เราคลิกไปที่เฉลยคำตอบค่ะ เพิ่มคำตอบที่ถูกต้องลงไป ผู้คนเดิน เดินอะไรดีคะ เดินพลุกพล่าน เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์เฉลยคำว่าพลุกพล่านลงไป แล้วก็ให้คะแนนหนึ่งคะแนนนะคะ แล้วก็ติ๊กว่าทำเครื่องหมายคำตอบอื่นๆทั้งหมดว่าไม่ถูกต้องเราก็ติ๊กไปแค่นี้นะคะ เพราะเราต้องการที่จะให้แค่คำว่าพลุกพล่านเป็นคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ อย่าลืมกดจำเป็นด้วยนะคะ จากนั้นเราต้องการเพิ่มคำถาม ก็ให้กดที่เครื่องหมายบวกที่ปุ่มเพิ่มคำถามนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อที่สองค่ะ พระมหากษัตริย์ ประทับใน จุดจุดจุด ประทับใน อันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นแบบคำตอบสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วเขาจะมีช่องให้เติมข้อความสั้นๆตรงนี้ เราก็ไปเฉลยคำตอบค่ะ พระมหากษัตริย์ประทับในพลับพลาค่ะ เราก็เติมคำว่าพลับพลาในช่องคำตอบที่ถูกต้อง แล้วก็กดให้หนึ่งคะแนน ทำเครื่องหมายคำตอบอื่นๆทั้งหมดว่าไม่ถูกต้องแล้วกดเสร็จสิ้น แล้วก็อย่าลืมกดจำเป็นนะคะ เราจะทำแบบนี้กันไปเหมือนเดิมซ้ำๆทั้งหมด สิบ ข้อค่ะ เอาละค่ะ เมื่อพิมพ์ครบ สิบ ข้อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ลองมาดูนะคะที่ปุ่มที่เป็นรูปดวงตาค่ะแสดงตัวอย่างทางด้านบน ปุ่มนี้นะคะจะเป็นการเหมือนกับพรีวิวให้เราดูว่าเมื่อนักเรียนเนี่ยเปิดเข้ามานักเรียนจะเห็นหน้าจอเป็นอย่างไรนะคะ เราก็ดูนะคะมีคำสั่งให้นักเรียนเติมคำตอบจากคำที่กำหนดให้ด้านล่างข้อละหนึ่งคำตอบ ค่ะโดยเรามีคำให้นักเรียนเลือก เสร็จแล้วก็จำเป็นหมายความว่าข้อที่มีเครื่องหมายดอกจันสีแดงนักเรียนต้องตอบทุกข้อนะคะเมื่อเราทำฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเราต้องการที่จะส่งฟอร์มนี้ให้นักเรียนได้เข้ามาทำแบบฝึกหัด เราก็กดส่งด้านบนนะคะ ก็จะมีที่อยู่ เป็นการส่งทางอีเมลหรือจะกดส่งทางลิงก์ก็ได้นะคะซึ่งถ้าเป็นการส่งทางลิงก์แนะนำให้ ติ๊กถูกตรงตัด ยู อาร์ แอล ให้สั้นลงเพื่อที่จะ ได้สามารถคัดลอกลิงก์ไปให้นักเรียนเนี่ยได้ทำง่ายขึ้น ถ้าเราไม่ส่งเราก็กดปิดไปค่ะ แล้วเรากลับมาดูนะคะที่ หน้าจองานของเรานะคะฟอร์มที่เราทำก็จะมาอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเราก็ไปกำหนด ทางด้านขวามือค่ะ เป็นวิชาภาษาไทยสำหรับนักเรียนทั้งหมดเมื่อสักครู่นี้ทำสิบข้อเราให้ข้อละหนึ่งคะแนนก็จะเป็นสิบคะแนน วันที่ครบกำหนด ถ้าเราต้องการกำหนดวันเราก็ติ๊กเลือกวันที่จะให้นักเรียน ทำให้เสร็จ ก่อนเวลาที่กำหนดนะคะหัวข้อยังคงอยู่ในเรื่องคำควบกล้ำเราก็เลือกเป็นหน่วยการเรียนรู้คำควบกล้ำเกณฑ์การให้คะแนนนะคะเราก็สร้างเกณฑ์ใหม่ นะคะชื่อเกณฑ์ แบบฝึกหัดคำควบกล้ำ ในการสร้างเกณฑ์การให้คะแนนนะคะตรงนี้คุณครูสามารถที่จะกำหนดระบุเองได้เลยเมื่อกำหนดเกณฑ์เรียบร้อยแล้วกดบันทึก เกณฑ์ก็จะมาเพิ่มในหัวข้องานของเรานะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กดมอบหมายงาน งานที่เรามอบหมายนะคะก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าจองานของชั้นเรียนนะคะอย่างที่แจ้งว่า งานที่ เราทำล่าสุดจะอยู่ด้านบนสุดแล้วก็จะไปปรากฏอยู่ที่ stream หน้า stream ของเรานะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามานักเรียนก็สามารถที่จะกดเข้าไปทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบหรือคำสั่งงานต่างๆที่เราได้ให้ไว้เมื่อนักเรียนเข้ามาในคำสั่งนักเรียนก็จะเห็นว่าให้นักเรียนทำแบบทดสอบคำควบกล้ำมีเกณฑ์การให้คะแนนมีบอกคะแนนว่าจะได้ทั้งหมดสิบคะแนนนะคะเกณฑ์การให้คะแนนมีสี่เกณฑ์นะคะนักเรียนจะทำอย่างไรให้ได้ดีมาก แล้วก็ให้นักเรียนเข้าไปทำใน Google Form เมื่อนักเรียนเข้ามาในหน้านี้นะคะ นักเรียนก็จะมาตอบคำถามเป็นแบบเติมคำตอบค่ะ ให้นักเรียนเติมคำตอบโดยเลือกจากคำที่กำหนดให้จากด้านล่าง ข้อละหนึ่งคำตอบ ข้อหนึ่ง ผู้คนเดินจุดๆๆในตลาด นักเรียนก็จะต้องนำคำที่เป็นตัวเลือกมาเติมเท่านั้น ถ้านำคำอื่นมาเติม ระบบจะไม่ให้คะแนนนะคะ เพราะว่าระบบได้มีการกำหนดคำที่ถูกต้องไว้เรียบร้อยแล้ว และถ้านักเรียนพิมพ์ผิด นักเรียนก็จะไม่ได้คะแนนเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบแบบให้เติมคำตอบเนี่ย ก็จะมีข้อดีตรงที่นักเรียนจะได้ฝึกการพิมพ์คำการสะกดคำที่ถูกต้องด้วยนะคะ อย่างเช่นข้อหนึ่งเติมคำว่า พลุกพล่าน ถ้านักเรียนสะกดผิดคำว่าพลุกพล่านนักเรียนก็จะไม่ได้คะแนนนะคะ ข้อสองพระมหากษัตริย์ประทับใน พลับพลา เดี๋ยวเราลองไปเติมคำตอบให้ครบสิบข้อนะคะ แล้วเดี๋ยวลองมาดูว่าจะได้กี่คะแนนค่ะ เอาละค่ะ พิมพ์คำตอบครบสิบข้อแล้วกดส่ง เดี๋ยวเรามาดูคะแนนกันนะคะ สำหรับการทำแบบฝึกหัดเมื่อสักครู่นี้นะคะทำได้เจ็ดเต็มสิบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพลุกพล่านถูกต้อง พับพลาถูกต้องนะคะ ข้อสามผิด เพราะว่าคนต้องไปดูพลุที่สะกดที่ถูกต้องต้องเป็นลอลิง เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนตอบถูกแต่สะกดผิด ระบบก็จะให้ผิดเหมือนกันนะคะ ฉันใช้เวลากราบพระลานหน้าบ้านนานมาก กราบพระไม่ถูกต้องเป็นคำว่ากวาด เห็นไหมคะ มีเฉลยให้ด้วย แม่สอนให้ฉันกราบพระแสดงว่าสองข้อนี้นักเรียนตอบสลับกัน สาวแสนสวยใส่สร้อยสีแสดถูกต้องนะคะ ข้ออื่นๆถูกต้อง เพราะฉะนั้นในแบบฝึกหัดนี้นักเรียนได้เจ็ดเต็มสิบคะแนน เห็นไหมคะ มันก็จะมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการทำแบบฝึกหัดหรือแบบทดสอบนะคะ ที่นอกเหนือจากการที่จะให้นักเรียนเนี่ยเข้าไปทำแบบเลือกคำตอบนะคะ นอกจากนี้นะคะ งานในชั้นเรียนก็ยังมีงานอื่นๆ ที่สามารถให้คุณครูเข้าไปสร้างให้นักเรียนเนี่ยได้เข้ามาใช้งาน และก็เรียนรู้ได้อย่างสนุกสนานอีกหลายเรื่องนะคะ เดี๋ยวครั้งต่อไปจะมีเรื่องอะไรนั้น ก็อย่าลืมมาติดตามกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ